มัสยาสุวรรณนุชค่ะนะคะ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัทจอยคอยค่ะ แล้วก็มีโอกาสดีๆ ได้ให้เกษตรกรได้รู้จักปุ๋ยทองล้นค่ะ ตอนนี้ที่เขาใส่ปุ๋ยทองล้นของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะคะเป็นยางพาราเป็นมะพร้าวนะคะ
อืม อืม
อื่นๆอีกมากมายค่ะ ใส่แล้วประทับใจค่ะนะคะ
กัญญาเสมรอด
กัญญาเสมรอดครับอีกท่านหนึ่งครับ พี่ครับ
ค่ะ พี่ตุ๊กศิริลักษณ์ค่ะ
ของพี่
ใส่กระเพราใส่ยาง
ใส่มะพร้าว
ใส่ทุเรียน
โอ้โหใส่หลากหลายเลย
ค่ะยางใส่ทุกอย่างมีอะไรใส่หมด
ใส่ อืมต้องสุดยอดเลยทองล้นนะฮะก็มีความประทับใจไหมครับเรื่องปุ๋ยยังไงประทับใจมากไหม
ดี
ดี
บอกว่าดีดีมากมาก
ครับ อืม ได้ข่าวว่าตอนนี้มีคนมาเหมาแล้ว
มีคนมาเหมาแล้ว เมื่อปีแล้วได้สามสิบลูก ปีนี้เกือบร้อยลูกอ่ะ
ปีนี้เกือบร้อยลูกนะฮะ แล้วราคาราคาสูงไม่ธรรมดาใช่ไหมฮะ
ขายไปมั่งแล้ว
ถูกค่ะราคาดีมากค่ะใช่
สูงใช่ไหมฮะยังสอบต่อไม่พอครับยังห่อให้พร้อมเลยกล้องลองดูฮะกล้องคุณลองดันกล้องขึ้นไปดูครับดูฮะต้นทุเรียนครับ เห็นไหมฮะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ วันนี้ได้ลงถ่ายทำพื้นที่ที่นี่ที่อำเภออะไรครับเนี่ยอำเภอ
บางสะพานน้อย
บางสะพานน้อย
พี่น้องครับมั่นใจได้ในปุ๋ยทองล้นนะครับ เพราะว่าเราลงหลายพื้นที่จริงๆครับนะฮะเมื่อวันก่อนก็ลงที่ป่าละอูวันนี้ก็มาที่บางสะพานน้อยด้วยนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับสิ่งนี้สิ่งนี้ที่ฝากฝังไว้ครับว่า ปุ๋ยเราชัดเจนมากๆเลยนะครับ ดูบงดูใบเห็นชัดมากๆเลยนะฮะนี่ก็ก็เตรียมแล้วเนาะได้เตรียมรับตังค์แล้ว
จ้ะ
เตรียมรับตังค์กันอีกแล้วครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่น้องมากๆเลยครับที่ติดตามข่าวสารของทีมงานคนโก้หรือคนโก้ครับเกษตรออนไลน์เกษตรอินทรีย์ครับนะครับเป็นตัวเรียกว่าต้นแบบและเป็นเกษตรที่ยั่งยืนมากๆเลยครับกับปุ๋ยทองล้นครับติดต่อพื้นที่นะครับสาขาบ้านท่านได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อกลุ่มผู้นำได้เลยนะครับใกล้ที่ไหนติดต่อที่นั่นครับกับปุ๋ยทองล้นปุ๋ยดีห้าพลัง
ห้าพลัง